ครับพี่น้องพามาปักเบ็ดอีกรอบนึงครับ วันนี้ครับใส่ไม้เก่าครับ ไม้เก่าไม้เดิม เพิ่มเติมคือเสริมครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับผม ครับพี่น้องก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ปักเบ็ดเฮานะครับ เนาะ มาเบิ่งกันครับไม้เก่าไม้เดิมครับที่ ใส่ไปจากคลิปที่แล้วนะครับพี่น้องเนาะว่าสิยังมีโตบอนะครับ เนาะ โอเคพี่น้องติดตามคืนนี้ครับว่าสิมีรุ่นบอนะครับเนาะ ติดตามครับผม ครับพี่น้องโอ้หลังนี้ครับ กินตามดากเลยครับพี่น้อง นี่ นี่ อือ เต็มแรกแหกหวานครับพี่น้องเอ้ย บักช่อนครับเต็มแรกแหกหมาน แก้ว ติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง หลังนี้สีสันๆมีอาการพี่น้อง นั่น ย่างผ่านไปเมื่อกี้นี่ อยู่บนโอ้โห โอ้โห ไปยังครับไปยังไปยัง อยู่บนโน่น อยู่บนโน่น อยู่บนอยู่บนอยู่บน อยู่บนโน่นอยู่บนโน่น อยู่บนโน่นอย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหพี่น้องเอ้ย บัก ขาวโจะโละพี่น้อง โอ้ บักขาวโจะโละครับ บักใหญ่เลย โอ้ย่างไปนั่นไหม ย่างไปนี่กลับมา โอ้ บักขาวโจะโละใหญ่ครับพี่น้อง ว้าวตัวนี้ตัวงามเลย โอ้ ติดตามครับพี่น้องแต้มที่สองมาแล้วครับ แก้ว ไปครับพี่น้อง มายามปลารอบแรกกันครับ มาดูกันว่าจะมีรุ้นหรือเปล่า หลังแรกผ่านไปเงียบมิดครับพี่น้อง หลังที่สองว่าเยี่ยงไร อืม เงียบมิดเลยครับ เหยื่อเบิด ไปเปลี่ยนเหยื่อก่อน เออ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โอ้หลังนี้ก็มิด หลังนี้ก็มิด หลังนี้ ถือปลาหมอครับพี่น้อง ปลาแผดปลาแผดตัวแรกครับ ปลาแผดตัวแรกงามๆเลยครับ นี่ครับ เฮ้ยโอเคครับขออนุญาตปลดกันครับ ครับพี่น้อง หลังนี้ถือปลาหมออีกแล้วครับ อืม ปลาหมอใส่งามเลยครับ รุ่นสองนิ้วครึ่ง ครับ แก้วแก้วแก้วโอเคครับติดตามครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการหลังนี้มีอาการ จิ๋วจิ๋วนึงเลยปลายังเนาะ โอ้ปลาคอครับปลาคอปลาคอ อุ๊บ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  บักช่อนครับบักช่อน โอ้ บักช่อนครับบักช่อน อืม บักช่อนโจโลโอ้ พี่น้อง ปลาหมอมันกินเบ็ด นี่เห็นไหมครับ ปลาหมอมันกินเบ็ดแล้วที่นี่ปลาช่อนมันกินปลาหมอ โอ้ เห็นบ่ไม่รู้ว่ากล้องเห็นบ่นะครับเนาะ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับ ตัวงาม แก้ว ครับพี่น้องหลังนี้มีอาการครับ ถือปลาไหลครับ เหลืองโอ้ยห้องเรียกคน ถือปลาไหลถือปลาไหล ปลาไหลครับพี่น้อง โอ เคครับ ติดตามครับผม ครับพี่น้องอีกหลังนึงครับหลังนี้มีอาการครับ ปลายังงอพี่น้อง โอ้โห โอ้ปลาหมอใหญ่ครับพี่น้อง อู้ปลาหมอใหญ่ ปลาหมอหน้าใหญ่ ไปเบิ่ง จังไดมาตัวใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ อู้ บักใหญ่เลย อู้ สุดยอดเลยครับ ติดตามครับพี่น้องมันๆครับ พี่น้องหลังนี้มีอาการครับโอ้โห บักช่อนครับบักช่อนบักช่อน เดี๋ยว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  พันคอเขาพันคอเขา พันหาพันหา นี่ครับ โอ้ ไอช่อนของเราครับพี่น้องไอช่อนของเรา เกือบมันหลุด เออ ครับเพื่อนครับ แต้มที่สองครับปลาช่อนครับงามๆครับค่ำคืนนี้ครับ น้อยเดี๋ยวสิหลุดนี่ ติดตามครับพี่น้อง สุดยอดครับ ครับพี่น้องหลังนี้มีอาการครับ ปลายังเนาะปลาหมอ โอ้ ปลาหมอครับพี่น้อง ปลาแผดปลาแผด ครับพี่น้อง ปลาคอน้อย ปลาคอน้อย <laughs> งามอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ บักช่อนครับบักช่อน โอ้ใส่งามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ งามเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยครับเด้อหลังจาก หายกันมาโดน โอเคครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ครับพี่น้องสวัสดี ยามบ่ายๆครับอีกเช่นเคย พามากู้เบ็ดครับพอดีตอนเช้าบ่ได้มากู้โอ้มีธุระ ด่วนครับพี่น้อง ส่วนสิเฮ็ดธุระแล้วก็เที่ยงตอนนี้ก็บ่ายแล้วเนาะครับเนาะ คันติดปลาก็ว่ามันเน่าคาเบ็ดแล้วล่ะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าพอสิมีปลาติดเบ็ดบ่สิพอได้ปลาบ่ นะครับโอเคครับไปครับผม อาจจะถ่ายให้เบิ่งแต่ตัวติดเด้อครับพี่น้องเนาะ คัน ตัวบ่ติดก็อาจจะบ่ได้ถ่ายเนาะ โอเคครับผมไปลุ้นกันครับ ครับพี่น้องหลังนี้มีอาการครับ มาเบิ่ง ดึงขั้นเบ็ดหัวขวมไปเลย น่าจะเป็นปลาไหลครับเพราะว่า เมื่อคืนอยู่นี่แหละปลาไหลใหญ่หลุด เสียดายครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นก่อนครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาขึ้นมา ปลาไหลอีหลีครับ อู้เบิ่ง ตายขอกหมอก ตุยเรียบร้อย โอเคครับ ติดตามครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้ถือปลาหมอหนึ่งโตครับ นี่ครับ ใส่งามๆเลยครับ โอ้ ถือว่า งามอยู่รุ่นนี้ปลาหมอ โอเคพี่น้อง ติดตามต่อไปครับ ครับพี่น้อง หลังนี้มุนอุยปุยเลยเบิ่ง เอ้ยพันซ้ายพันขวาพันหน้าพันหลัง น่าจะเป็นปลาไหลเช่นเคยครับ น่าแต่ว่าน่าจะบ่อยู่ครับเบิ่งลักษณะพันคักปานนี้แล้วครับ โอเคครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ บ่อยู่ครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ติดตามครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ผลงานใส่เบ็ดของเรา ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง รอบเสาร์กันครับ นี่ครับ ที่ได้รอบเสาร์อยู่สองแต้มครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานร่วมกันครับ ที่ได้เมื่อคืนน้ำครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานป่ารวมเขาครับ โอ้ โอ้ นี่ กระโดดออกแล้ว มีแต่ตัวงามเลยครับ พอได้อยู่ แต่ว่าปลาหมอตายครับ
โคลนได้อะ
โว้ หามึงเอ้ย ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต ปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับเนาะมันกระโดดครับ คลิปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็คกันเลยครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ let's go.